สายลุยสายดุต้อง 3 คันนี้ แน่นอน สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับใครเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ อันนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย คลิปนี้ถือว่าเดือดอีกคลิปหนึ่งเลยครับในช่วงของเดือนธันวาคมนี้สำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาตัวรถกระบะตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อมาครับไม่เสียใจไม่ผิดหวังกับตัวคลิปนี้แน่นอนราคาย่อมเยาคุ้มกับในราคาที่เราเสียไปตรงนี้อันบอกเลยว่าจบที่ร้านเดียวแน่นอนนะครับเรามาเริ่มดูคันแรกก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับวันนี้เนี่ยอันพาคิง3รุ่น3เจน3โฉมมาให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะฮะอีกหนึ่งรุ่นที่หายากณปัจจุบันตอนนี้อันเชื่อได้เลยครับว่ารถถ้าเกิดเป็นสภาพแบบนี้ไม่พบเจอกันง่ายๆแน่นอน Isuzu D-Max 2.5 ตัว B รถปี 2015 นะครับหรือว่าในส่วนของตัวรหัสที่เป็น TR50 เครื่อง 2.5 ขับ 4 นะฮะปัจจุบันตอนนี้ไม่มีอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพราะนั้นตัวรถในส่วนของตัวปี 2015 เนี่ยณปัจจุบันตอนนี้ถ้าเกิดเป็นสภาพอย่างที่อ่านเอามารีวิวแบบนี้ไม่เจอกันง่ายๆเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวอ่านทำคลิปลง YouTube ให้ดูอีกรอบหนึ่งรถมันเพิ่งเสร็จสับเรียบร้อยนะครับรถสีขาวเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับรถสวยมากในส่วนของตัวระบบขับ2ขับ4และพวกนี้ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติแต่ตัวเด่นๆเลยฮะสภาพสวยแม็กต้องมี แม็กต้องมีครับพี่ๆแม็กต้องมีแม็กต้องมานะฮะตัวล้อแม็กตรงนี้เนี่ยอันมีการติดตั้งให้ใหม่อันนี้ก็จะเป็นตัวขอบ16นะฮะลายนี้แม่งดุจัดนะครับแล้วก็รัดด้วยยางแม็กซิส สวยมาก นะครับอีก2อย่างเพิ่มเติมเนี่ยอยากจะบอกกับพี่ๆทุกท่านนะฮะถ้าเกิดคนที่ต้องการใส่ตู้กับใส่ข้อ 2.5 คันนี้อันยกหูกิ้งเดียวทุกอย่างจบ ขอเพียงแค่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 489,000 มีเครดิตไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว ฟรีค่าจัดค่าโอน คราวนี้เรามาดู gen ที่ 2 กันต่อครับ โฉม Blue Power นะฮะเราก็มีเช่นเดียวกันนะครับ 3.0 ตัว S รถปี 2019 คันนี้ของแต่งเต็มลำเบิกใหม่มือหนึ่งทุกชิ้น ครบองค์ประกอบในเรื่องตัวความหล่อการใช้งานทุกอย่างครบหมดนะฮะเป็นตัวปี 2019 นะครับเราลองสังเกตดูนะฮะสีนี้จะมีในเฉพาะตัวหัวเดี่ยวที่เป็นเครื่อง 3,000 ขับเคลื่อน 4 ล้อเท่านั้นนะครับกันชนหน้ามีแล้วเรียบร้อย คิ้วซุ้มล้อ สีดำด้าน หมุดสีเงิน แม็ก TE 37 สไตล์ออฟโรดรัดด้วยยาง Maxxis ใส่เป็นตัว Maxxis ของ Bravo ทั้งหมดปี 2021 บันไดข้างกันชนท้าย ครบเหมือนเดิมครับอีก 2 อย่างเนี่ยอันอยากจะแถมให้ และก็ที่อันอยากจะเพิ่มเติมให้สำหรับคันนี้นั่นก็คือใส่ตู้กับใส่ข้อพี่ๆครับตรงนี้เนี่ยอันสามารถจัดสรรให้ได้หมดทุกอย่างเลย มันขึ้นอยู่กับในเรื่องตัวการใช้งานสำหรับบางคนบอกอันว่าเฮ้ยอัน 3,000 ขับ 4 คันนี้เนี่ยพี่ขอเสริมแหนบหน่อยได้ไหมได้ เหมือนเดิมครับ อันยกหูกิ้งเดียวเรื่องเงียบ ไม่ต้องอะไรเยอะเพิ่มเติมมากมาย คราวนี้เนี่ยในเรื่องตัวราคาสำหรับตัวโฉมนี้นะฮะปี 19 เครื่อง 3,000 เราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 539,000 บาท คุ้มครับ รถปีใหม่การใช้งานน้อย ตัวระบบขับ 2 ขับ 4 4 low 4 high ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ มันพาพี่ๆทุกท่านไปได้ในทุกสภาพพื้นถนน และก็ใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน คราวนี้ตัวเจนที่ 3 ครับ ไม่มีเป็นไปไม่ได้ ไม่มาเป็นไปไม่มี บอกเลยว่าต้องมีแน่นอนนะครับสำหรับตัวพลานุภาพพลิกโลกนะฮะ 3.0 ตัว S รถปี 2020 warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ คันนี้จะออกในแนวของสายซิ่งนิดนึงนะฮะ คิ้วซุ้มล้อมีแล้ว แม็กใบพัดนะครับ และก็ตัวยางนะฮะใส่ให้ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นของตัวโอตานินะฮะ มีท่อลงหน้าเพลาให้ อ้าว แปลกไปอีกแบบหนึ่งซิ่งไปอีกแบบหนึ่งจีไปอีกแบบหนึ่งสำหรับสุดท้ายนะฮะ ในส่วนตัวราคาสัปดาห์นี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 599,000 บาท เรียบร้อยทั้ง 3 คันแล้วนะครับ ในส่วนของตัวราคา ในส่วนของตัวปี ในส่วนของตัว CC ทุกอย่างอันได้บอกรายละเอียดไปแล้ว แบบครบถ้วน จะมีเฉพาะแค่ 2.5 เท่านั้นที่อันยังไม่ได้ทำเป็นตัวคลิปลงใน YouTube เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ แต่สำหรับในคลิปนี้อันอยากจะเรียนให้กับพี่ๆทุกท่านทราบว่า ถ้าเกิดต้องการเป็นตัวหัวเดี่ยวขับ 4 ตรงนี้อันมีรถให้พร้อม ทุกอย่างอันสามารถจัดสรรให้ได้ ตามการใช้งานของพี่ๆแต่ละท่าน ของแต่งครบ ราคาย่อมเยา แต่ที่เหมือนกันที่สุดคือ 3 คันนี้ไม่มีเครดิต ใช้เงินออกรถเริ่มต้น 6,000 บาท ฟรีค่าจัดค่าโอน แต่ถ้าเกิดพี่ๆที่กำลังรับชมอันอยู่นะตอนนี้มีเครดิตไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว ฟรีค่าจัดค่าโอน สภาพใหม่สวยแบบนี้ 3 คันนะฮะ3 King 3 Gen ด้วยกัน ที่อ่านเอามาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับพี่ๆได้ทราบกันนะตรงนี้ คนนั้นที่เหลือขึ้นอยู่การตัดสินใจนะครับรถมีพร้อมเลย ไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นนะฮะตอบโจทย์ทุกในเรื่องตัวการใช้งาน และก็สภาพพื้นถนนทุกรูปแบบ เพราะนั้นตรงนี้อ่านต้องขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนแจ่มๆนะฮะอยู่ใน king size แบบนี้แหละมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่เป็นแฟนหรือว่าสาวกอีซูต้องการตัวขับ 4 อยู่แล้ว ด้านหลังอันตรงนี้ครับ ครบทุก gen และก็ในเรื่องตัวการใช้งานก็ครบเช่นเดียวกัน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ